On the phone. Please notify the crew of any irregular activity.
มาเมืองใหญ่เราเริ่มสับสนแล้วทุกคน จักสายใดเป็นสายใด เลยทุกคน รถเขาจะขี่ไปนะ ทุกคนรถไฟงามดี
We will be stopping at Iwamizawa.
อุ่นดีอีกด้วย งามแท้งามว่า เมืองนี้ก็งามไม่เมืองนี้ นี่เป็นเมืองรถไฟ เมืองคนขับ คักขนาดเลย มีการจะมีห้องน้ำพร้อมเอา ห้องน้ำรถไฟ เอ้ยเป็นตาเสีย อืม สวยครับ โอ้โห ห้องลิฟต์ก็มีทุกคนเลย เมืองFURANOเมืองเขตนอกหลายบ่มีเครื่อง หยอดเหรียญต้องได้เบิ่งเอา โอ้โห นี่ทุกคนโรงแรมพวกเรา นาตุลักโฮเทลนี่เนาะ ออกมาจากอ่า สถานีรถไฟปุ๊บแล้วก็ฮอดเลย